สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเปิดกล่องเวชภัณฑ์เครื่องสำอางที่จะมาลองใช้นะคะ
มาไหนๆก็ไม่ได้แต่งหน้าทุกวันใช่ปะถ้าแต่งหน้าวันนี้ก็คือแบบ อัดคลิปให้เป็นประโยชน์สักหน่อย คือแต่งหน้าแบบธรรมชาติแล้วนะ ไม่แน่ใจ อันนี้คือรอยสิวที่แบบบุกได้แค่นี้ คือแบบผิวเหมือนจะดีขึ้น เพราะว่าทุกครั้งอะเวลาแต่งหน้าไอ้ตรงที่แบบเวลาเราแต้ม ครีมแต้มสิวทิ้งไว้ใช่ปะมันก็ จะแบบแห้งมากๆตรงนั้นใช่ไหมแห้งมากๆเพราะว่าแต้มทิ้งไว้ทั้งคืน ตื่นขึ้นมาก็แต้มอีก มันไม่ได้พักมันกัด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 เป็นกรดเวลาแต่งหน้ามาก็แหก คือ ละช่วงนี้ลองครีมใช่ปะ ไม่ให้มันแห้งอะแบบตอนคราวก่อนอะไปถ่ายรูปกับเบนแล้วก็พี่แอนอย่างเงี้ยรู้เลยว่าตรงไหนแห้งมากใช่ไหม <coughs> ก็เลยหลังจากวันนั้นมา สัปดาห์หนึ่งพอดีแหละวันนี้วันจันทร์วันนั้นไปอังคารไหม ตั้งแต่วันนั้นมาก็พยายามโบก หามอยเจอไรเซอร์หาครีมหาอะไรเงี้ยโบกที่ว่าตกล่องอะ เพราะว่าหน้าต้องดีไม่งั้นรองพื้นอะไรตกล่องใช่ปะ ตอนนี้หน้าก็แบบ ไม่ตกล่องละ <laughs> ภายในสัปดาห์หนึ่งนะ เดี๋ยวคราวหน้ามาเล่าให้ฟังว่าใช้อะไร เดี๋ยวคลิปจะยาวนี่ก็จะสองถูกและดีถูกนะย้ำว่าถูกและดี เอาเริ่มแต่ยี่ห้อ Orco ก่อน Orco Echo อะไรก็สักอย่างเนี่ยแหละยี่ห้อนี้ถูกและดีเพราะว่าสังเกตจากอะไรที่รู้จักยี่ห้อนี้ครั้งแรกเลยครั้งแรกก็คือเห็นพี่คิดซื้อแชมพู เรียกว่าอะไรขจัดรังแคยี่ห้อนี้ ถูกไหมถ้าเปรียบเทียบแชมพูขจัดรังแคยี่ห้ออื่นก็คือยี่ห้อนี้ถูกและดีเพราะเป็นเวชภัณฑ์เครื่องสำอางของคิดว่าเป็นของสวีเดนเนี่ยแหละ .com อุปสลานใช่ของนอร์ดิกก็ของที่นี่แหละ แล้ว เอ๊ะเหมือนรังแคนางหายปะวะไม่แน่ใจเพราะว่านางชอบหัวแห้งอะแล้วก็สระผม เหมือนหายแต่นางก็เป็นไปไปมาๆเนาะแล้วนางก็ไม่ใช้แชมพูขจัดรังแค ตลอดช่วงไหนมีแชมพูขจัดรังแคก็ใช้แต่ช่วงนั้นก็ใช้ก็เหมือนหายนะ ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจความจำเลอะเลือน แล้วหลังจากนั้นมาก็เห็น คนที่สองก็คือใช้คือน้องที่รู้จักกัน ไปเที่ยวโรมด้วยกันแล้วเขาใช้ เหมือนเป็นแบบน้ำทาเอาไว้แบบแล้วมันเป็นสีขาวอะไรก็ถามว่าทาอะไรอะทาอะไรอะ ทาให้สิวหายอะไรสักอย่างเหมือนแบบคล้ายๆแบบยาแต้มสิวแต่แบบเป็นน้ำอะ แล้วแบบ นางก็ทาไว้ทั้งคืนใช่ป่ะแล้วก็หาย เนาะแล้วเขาใช้ดีแล้วก็ไม่แพงด้วยแล้วหลังจากนั้นเราก็เลยดูมั่งก็คือตอนแรกอะใช้ยาแต้มสิวบาซิเดิมบาซิลอน มันแพงใช่ปะแล้วก็ใช้แบบเป็นคนใช้อะไรไม่เคยถนอมของใช้อะไรไม่เคยนึกถึงกระเป๋าตังค์ตัวเอง คือใช้ของดีไม่ได้ ถ้าใช้ของดีมันก็ใช้โคตรเยอะเลยอะเป็นคนแบบ ไม่น่ารักเลย แล้ว ใช้แบบเวลาเป็นสิวขึ้นทีหนึ่งก็จะขึ้นหนึ่งสองสามหนึ่งอันนี้ก็ขึ้นหนึ่งอะไรเงี้ยนึกออกปะเวลาถ้ามันขึ้นเยอะก็คือแบบเปลืองชิบหายแบบบีบมาเยอะแล้วก็แบบแต้มโคตรจะเยอะอะ ก็เลยแบบโอ้โหแบบหลอดหนึ่งแบบ200-300โครนูอย่างเงี้ยหลอดใหญ่ๆอะโอ้โหใช้ได้ไม่นานก็หมดแล้วเพราะว่าสิวขึ้นแบบสัปดาห์เว้นเอ้ยไม่ใช่เดือนเว้นเดือนด้วยซ้ำอะบางครั้งก็2-3 เดือนไม่มา นึกออกไหมเป็นที่ยาคุมมันก็เป็นฮอร์โมนเนาะรู้อะ เออนั่นแหละก็ช่างแม่งแล้วก็เลยเปลี่ยนมาใช้เจลแต้มสิวของยี่ห้อ Arko นี่แหละเป็นหลอดสีฟ้าอันเล็กๆแล้วเขาขาดตลาดมากเลยนะเพราะว่าดูหลายเว็บละ อันนี้เป็นครั้งที่2แล้วที่ดูหมายถึงแบบ ภายในระยะเวลา1 ปีอะ ดูแล้วแบบขาดตลาด2 รอบอะขาดตลาดแล้วมันมีเว็บที่ขายยี่ห้อเนี่ยไม่กี่เว็บด้วยนะ นึกออกไหมแล้วเวลาซื้อทีนึงต้องซื้อตุน2 หลอดหรือว่า3 หลอดแล้วแบบเริ่มรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเพราะว่าตอนนี้เหลือในสต็อกอะหลอดนึง <laughs> ในสต็อกที่บ้านตัวเองอะหลอดนึงแล้วก็อีกหลอดนึงอะเกือบจะหมดแล้วก็เลยคิดว่าต้องซื้อมาเติมแล้วแล้วแบบคิดไปคิดมาเฮ้ยไอปอ หลอดนึงเนี่ยมันก็ใช้ได้นานนะเพราะว่าเริ่มคิดว่าทำไมมึงต้องไปแต้มเป็นคนแต้มสิวอะถ้าล้างหน้าอะไรเสร็จแล้วใช่ก่อนจะนอนก็คือแต้มทิ้งไว้เลยเขาบอกว่าให้ล้างภายใน15 นาทีอะไรเงี้ยอีนี่ล้างไม่ล้างค่ะไม่มีเวลาแล้วอาบหน้าไม่ใช่อาบหน้า <laughs> ล้างหน้าทาแต้มปุ๊บไปเล่นโทรศัพท์นอนใครจะมาล้างออกป้าไม่มี แล้วเวลาทามันไม่ได้แต้มที่เป็นสิวไงแล้วไอ้ข้างๆรอบสิวอ่ะมันก็โดนครีมด้วยใช่ปะมันก็เลยทำให้แห้งไปหมดเลย แล้วก็เลยคิดว่าไม่ไม่ไม่นะ ตอนนี้ก็เลยแบบแล้วมันก็เปลืองด้วยใช่ปะตอนนี้เนี่ยวันสองวันมานี้ก็เลยแบบ พยายามแต้มให้โดนสิวแค่สิวเท่านั้นไม่งั้นไอ้ข้างๆเนี่ยมันแห้ง เออมันก็ใช้ดีอันนี้ก็ อันนั้นที่ใช้ตัวเองก็คือเจลแต้มสิวใช้เป็นของตัวเอง แล้วเคยใช้อย่างอื่นไหมก็ไม่เคยแล้วนะคิดว่า มาแล้วก็อันนี้ก็เลยลองซื้อมาสิเขาเรียกว่า Fresh Clean Lotion ใช่ไหม Soft Smoothing Cleansing Lotion Mild and Smoothing คือแบบไม่ต้องล้างน้ำใช่ปะวะเอ้ยต้องล้างน้ำออกพูดผิดเป็นคนไม่ชอบที่แบบ เป็นคนต้องล้างน้ำออกอะ คือแบบใช้ล้างน้ำออกอะเนาะเดี๋ยวมาลองดีว่าเป็นยังไงเพราะว่ามันก็สำหรับผิว ที่เป็นสิวง่ายแล้วก็ผิวแพ้ง่ายแล้วก็ มันก็ยังให้ความชุ่มชื้นอยู่ นี่เดี๋ยวมาอ่าน Mild Ocean Sum Mild สบายปะวะแล้วก็รู้สึกสบาย Renewing Lotion ก็คือคล้ายๆโลชั่นทำความสะอาดใช่ปะแล้วเพลงอะไร ใช้สามารถทำความสะอาดหน้าได้แล้วก็ใช้ทำความสะอาดเครื่องสำอางได้ แล้วก็ Återfuktar คือทำให้ผิวชุ่มชื้นด้วย หุ่นเด่น แล้วก็ รักษาความสมดุลของผิวด้วย ธรรมชาติของผิวอะแล้วก็ไม่มีน้ำหอม เขาบอกว่าใช้สำหรับผิวเขาเรียกว่าใช้สำหรับหน้าที่ไม่มีน้ำก็ได้ หรือว่าจะผสมน้ำก็ได้ ก็คือแล้วค่อยล้างออก แล้วก็ ชอบแบบต้องล้างอะ แล้ว ไอ้นี้แล้วก็ยี่ห้อนี้ ยี่ห้อเนี้ย ไม่เคยใช้เลยแต่รู้ได้ว่าราคาไม่แพงพอๆยี่ห้อนั้น ก็เป็นเวชภัณฑ์เครื่องสำอาง เหมือนกัน แต่ไม่ได้ดูนะว่ามาจาก อ๋อ อันนี้มาจากฟินแลนด์ FI เออ ใช่ฟินแลนด์ออส มาจากฟินแลนด์แล้วก็ โอ้ยเขามีทั้งฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนอะ ไม่แน่ใจมาจากไหน เพราะว่ามันมีทั้งสองเว็บไซต์ของทั้งของฟินแลนด์แล้วก็ของสวีเดน อันนี้เคยใช้ อ๋อ เป็น cleansing เช็ดหน้า ไม่ใช่ cleansing พูดผิด โทนเนอร์เช็ดหน้าหลัง ล้างหน้า เคยใช้ ก็ไม่แพ้ไม่อะไร แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีแรงไม่มีอะไร คือคนนั้นอะซื้อมาเกือบ2 ปีแล้ว ใช้แบบครึ่ง ไม่ถึงครึ่งดีแล้วแบบเอาไปมาคิดว่า เออต้องขยันใช้ให้เป็นกิจลักษณะนิสัยแล้ว ถ้าอยากจะหน้าสวยไม่อยากจะหน้าเสียเพราะว่าทุกครั้งแบบ เป็นคนใช้แบบไม่ตลอดเนาะแค่ล้างหน้าแล้วก็ทาครีมก็เลยคิดว่า เอ๊ะไหนลองดูซิต้องลองใช้โทนเนอร์ สิเผื่อสิวมันจะไม่กลับมา อันนี้ก็ ใช่ อันนี้ก็เป็น cleansing water ที่ซื้ออันนี้เพราะว่าอันเก่าจะหมดแล้วไงเหมือนแบบเหลือต่ำกว่าครึ่งขวดหน่อยหนึ่งก็เลยคิดว่าซื้อมาอีกขวดหนึ่งดีกว่า แต่อันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งอันนี้สำหรับสูตรผิวแห้ง <laughs> ก็คือหน้ากูเนี่ยผิวแห้ง แล้วก็มัน 3 in 1 ด้วยไง 3 in 1 ด้วย แล้วก็เขียนว่าอะไรไหมใช้ทับ เพราะว่าสำหรับผิวแห้งเนาะต้องซื้อให้ถูกกับผิวตัวเองว่าหน้าคุณอะผิวอะไรเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ให้ถูกไม่งั้นเนี่ย ไม่นะคะ เขาชอบติดสติ๊กเกอร์ให้ถ้าเว็บ Apotea เนี่ย คือติดสกอตเทปพูดผิดเพื่อเขาจะได้ไม่ กัดออกมา แต่มันเป็นสกอตเทปแบบบางมากเลย แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่กระถอกอะ <laughs> แล้วส่งของฟรีด้วยนะ เหมือนหลังจาก 99 โครเนอร์มั้งส่งฟรีหรือว่าส่งฟรีเลยตั้งแต่ของชิ้นแรก อันนี้ Gentle Cleansing Cream ก็กะว่า ก็คือแบบจะใช้โฟมล้างหน้าใช่ปะ ก็เลยคิดว่าไอ้พวก cleansing cream จะใช้แทนโฟมล้างหน้า อันนี้นีเวียไม่เคยใช้ หมายถึงยี่ห้อนีเวียเคยใช้หลายอย่างแล้ว แต่อันนี้ยังไม่เคยใช้ อันนี้ก็สำหรับผิวแห้งก็คือจะซื้อสำหรับผิวแห้งใช่ปะซื้อมาลอง อันนี้ก็ซีลาเวียยี่ห้อนี้ใครๆก็รู้ว่าดีใช่ไหมเวชภัณฑ์เครื่องสำอางเหมือนกัน จำราคาไม่ได้ต้องไปดูราคาให้ไหม ค่อยดูราคาให้ใส่ไว้ให้ที่หลังได้ถ้าขยัน ก็คือทุกอย่างนี่สำหรับผิวแห้งนะนี่ก็ผิวแห้งนะเพราะว่าสั่งให้ตัวเองใช่ปะ ก็คือจะเอาพวกนี้มาลองล้างหน้า คิดก่อนว่าจะลองตัวไหนก่อน <laughs> คือต้องลองแบบ อันไหนน่าลองอันนี้มีเม็ดบีดด้วยหรอ อันนี้น่าลองดูเหมือนเป็นโฟมล้างหน้า แต่มันดูแบบว่า ดูเหมือนเป็นแบบเม็ดบีดด้วยเดี๋ยวจะมาลอง นะเห็นไหมจุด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 เดี๋ยวจะมาลองดูว่าเม็ดบีดมันแบบ คล้ายเม็ดสครับเปล่าถ้ามันดูเหมือนเม็ดสครับมากไปอาจจะใช้แบบอันเนี้ยสัปดาห์ละครั้งสองครั้งก็พอ เพราะว่าเดี๋ยวมัน ผิวหน้าไม่ค่อยบอบบางนะหนา โอ้ยไปแล้วตั้ง12 นาทีแน่ เหนื่อยจังเลย
ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ปิดท้ายไปด้วยดอกไม้สวยๆจากป้ามาดามแนนซี่ฟิลิปปินส์อีกแล้ว อันนี้คือสวนที่บ้านของป้าเขาเอง อิจฉาป้าแกมากเลยมีดอกไม้ที่สวย กว่าแกจะเด็ดให้แต่ละดอกนี่คือ ต้องใช้ เวลามากนะ เพราะว่าแกเป็นคนรักดอกไม้มาก ไม่อยากเด็ดไม่อยากทำลายเนาะ ให้ดูนะคะว่าสวยขนาดไหนนะ สวยมากเลยชอบมาก แต่ละต้นก็ไม่ใช่ถูกๆนะ แต่เขาแบบถ้าเขากลับมาฟื้น ถ้าเขาติดรากนี่คืออยู่ได้นาน เป็นจนเขาตายอะ <laughs> จนเราตาย